สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายอ้อมสิมาเฮ็ดซั่วไก่เนาะหลายๆคนเขาเอิ้นก็ซั่วไก่แต่ว่า นครพนมกับสกลนครนี่เอิ้นเนาะซั่วไก่นะคะ เฮาก็สิเอาไก่มาต้ม ต้มจนสุกนะคะ ในต้มไก่ก็สิมีใส่ข่าใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ตะไคร้ทุบๆๆใส่จักท่อนหนึ่งหรือสองท่อน และก็หัวข่าก็ใส่จักสี่แว่นห้าแว่นนะคะ แล้วแต่ว่าเรามีความชอบของแต่ละคนนะคะ และก็ใส่ผักแพรวใส่ผักบัวนะคะ และก็มีพริกผงนะคะข้าวคั่วและก็ตำ และก็มีข้าวคั่วนะคะ ส่วนผักแพรวก็สิซอยหยาบๆแบบนี้นะคะ ต้นหอมก็ซอยคือกันค่ะ เมื่อไก่เฮาสุกแล้วเฮาก็ เอาออกมา ทีนี้ก็สิเอามาจีกเป็นตอนน้อยๆน้อยๆนะคะใครอยากซอยก็ได้ค่ะ ใครบ่อยากกินหนังก็ดึงออกทิ่มได้นะคะ ทีนี้ก็สิดึงเอาเนื้อมันนะคะ มาจีกจีกจีกแล้วแต่ว่าไผมักตอนน้อยตอนใหญ่ส่ำใดเราก็จีกตามความพอใจใส่ลงในน้ำต้มนะคะ ในหม้อ นี่ค่ะ หลังจากเราจีกเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็สิใส่บักนาวนะคะไผมักเปรี้ยวก็ใส่หลายนะคะ ยายอ้อมก็เป็นคนมักกินให้มันส้มให้มันเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่ไปเกือบหน่วยนึงพู้นละค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่พริกผงไผมักเผ็ดก็ใส่หลายไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ และก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ทีนี้ก็สิใส่ผักแพรวแล้วก็ผักบัวลงไปค่ะ แล้วก็ชิมมึงอีกถ้าบ่ รสชาติยังบ่พอใจก็เติมมะนาวเติมน้ำปลานะคะ อันนี้ก็คือพอดีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้ซั่วไก่ของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กินกับข้าวเหนียว สดน้ำปั้มตอนอู้แซ่บหลาย ขอบคุณคู่คู่คู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ